สวัสดีครับ เปิดคลิปกับ การวัดเลขไมล์นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งขอมาบอกขอดูระยะทางลงเขา ดอยรวกหน่อยครับ เห็นเกิดอุบัติเหตุบ่อยทำไม ระยะทางไกลแค่ไหนเดี๋ยวผมเริ่มวัดตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน กิโลเมตรที่61นะครับผม ตรงช่วงเลยหน้าอุทยาน ตากสินมหาราชนะครับ มุ่งหน้านั่นแหละสามแยกตากแม่สอดครับผม เพราะว่าทางทำไมถึงเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ทางลงอ่ะมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคือมันจะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันจะไปชันมากอยู่มีอยู่ 2-3 ช่วงนะเดี๋ยวไปติดตามดูเลย ตรงไหนที่ไม่ชันก็เดี๋ยวเร่ง speed เอาแล้วกันครับ ช่วงแรกนี่ก็ ชันพอสมควรนะครับรถหนักก็ ระมัดระวังนะครับช่วงนี้แล้วช่วงลงมานี่ก็อาจจะราบๆหน่อยแต่รถก็ยังไหลเร็วอยู่นะครับผมถ้าเราไม่เบรกคือเบรกนี่ต้องใช้ทำงานอยู่เป็นระยะเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ หรือว่า จะ ปล่อยรันไปยาวๆเลยนะครับ เผื่อจะได้เห็นภาพแบบ จริงๆเนาะไม่อยากจะเร่งอะไรแต่ถ้าคลิปยาวมากก็ ขออนุญาต speed เป็นบางช่วงเนาะแต่ถ้าคลิปไม่ยาวมากก็ จะไม่ speed แล้วกัน ก็พูดคุยกันไปเรื่อยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ไม่ชันนะแต่ว่า รถหนักนี่ ไหลแบบตลอดนะครับต้องคอยเบรกไว้นะครับผม เบรกมันก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่ระยะแรกไปเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอฝาก เวลาเห็นรถเกิดอุบัติเหตุพยายามอย่าคอมเมนต์ซ้ำเติมกันนะผมไม่มีใครอยากให้เกิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็สามารถเกิดได้หมดเพราะว่าเรา ขับรถนะบางทีรถมันจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะอย่างผมก็เคย อยู่ๆก็สายลมแตกกลางเขาพอดีครับ ก็ยังโชคดีที่ เบรกหางยังไม่เป็นอะไรก็สามารถชะลอรถแล้วก็ทดเกียร์ได้ครับ บางจังหวะมันก็ จะช้าอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะบางเขานะ แต่การที่ช้ามันดีที่สุดแหละแต่บาง เนื่องด้วยหน้างานบ้างเวลาบ้างโอกาสบางช่วงมันก็ต้องมีเร็วกันบ้างนะ การขับรถคือในชีวิตจริงไม่มีใครคานได้ทุกเนินทุกเขาแล้วครับผม แต่พอเวลาไปถึงจุดที่มันชันมากๆเงี้ย เวลาเราจะดึงลงมาต่ำเนี่ยมันบางทีมันรถมันขัดข้องซะก่อนนะ ซึ่งไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเนาะ ก็อยู่ที่ดวงแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ ล่าสุดก็ที่ถ่ายคลิปไปก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาผมคุ้นหน้าพี่เขามากเลยนะ เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันอยู่นะครับผมครับ ได้เป็นกำลังใจไปให้แล้วแหละเพราะว่าโอ้เสียงจาน เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบซ้ำเติมใครอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทีมงานบริษัทเดียวกัน จะชอบขี้หน้ากันหรือไม่ชอบขี้หน้ากันก็ อย่าไป ซ้ำเติมกันนะครับเผื่อวันนึงเราพลาด เราจะได้ไม่รู้สึกแย่ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคย มันจะอยู่ที่ความคิดเราอะแต่การที่เราไปซ้ำเติมคนอื่นปั๊บ ไปดูถูกคนอื่นปั๊บวันหนึ่งที่เราพลาดนะเราจะรู้สึกเจ็บยิ่งกว่า คือไอ้นี่จะสมน้ำหน้ากูหรือเปล่าวะอะไรมาแต่ถ้าเราให้กำลังใจเขาเนี่ยอย่างน้อยๆเอ้ยที่เวลาเรายังไม่ว่าเขาเลยเขาคงไม่ว่าเราเขาลงไม่สมน้ำหน้าเราอ่ะมันอยู่ที่ความคิดนะ อันนี้พูดด้วย จากใจจริงเลยนะผม แต่ว่าคนเรามันก็ไม่ได้ดี 100% หรอกมันก็มี <laughs> เรื่องอื่นปะปนกันไป เอาวันนี้แหละตรงนี้ก็ชันอีกระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวนอกเรื่องไปใหญ่ นอกเรื่องไปเยอะอีก <laughs> ตรงนี้ก็เอาเรื่องอยู่ระดับหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นโค้งตัวเอส เล็กๆนะครับ แต่นี้ลงอย่างเดียวนะผมในสายตาจะดูไม่ได้ชันนะครับแต่ว่า ถ้าลงไปยืนข้างล่างนี่ชันนะผม ตอนนี้ก็ลงมา4 กิโลกว่าแล้วนะครับเกือบ5 กิโลแล้วนะครับ ยังไม่ถึงดอยรวกนะครับ ที่ชันๆนะยังไม่ถึงจุดช่วงดอยรวกที่ชันๆแต่ว่ามันต่อเนื่องกันมายาวนะครับผม บางป๋าบางท่านก็จะคานมาตั้งแต่นี่เลยนะครับ ลงช้าไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าบางท่านก็อาจจะปล่อยไหลมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไหลเร็วมากหรอกแล้วก็เดี๋ยวจะมาดึงเกียร์ลงต่ำ อยู่แถวๆใกล้ๆช่องแคบดอยรวกนะครับ นี่ครับลงมาเรื่อยๆเลยนะผม อันนี้ผมรถเปล่านะครับถึงได้ถ่ายให้เห็นได้นะครับ เพราะว่าถ้ารถหนักผมก็ ถ่ายไม่ได้ทุกช่วงนะบางทีผมต้องใช้เบรก มือเบรกหางบ้างเป็นบางจังหวะนะครับ เบรกหางผมจะอยู่ฝั่งขวานะ นี่ก็จะเริ่มเข้าช่องแคบดอยรวกแล้วนะครับ นี่ทีมงานเรา ขอบคุณครับที่ทักทายขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะเริ่มลงตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับลงเกียร์ต่ำเกียร์4เกียร์3เกียร์2อะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่จังหวะเบรกของเราว่ามันดูดไม่ดูดมันร้อนไม่ร้อนนะ คนขับสามารถรู้ได้นะผมถ้าเบรกลื่นๆหน่อยเราก็ ลงอาจจะลงเกียร์1เกียร์2วันไหนเบรกอยู่ๆดีอาจจะ3 4อะไรก็ว่ากันไปนะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ เบรกของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขานี้เราต้องลงเกียร์1เกียร์2เสมอไปนะ บางทีนะแต่ต่ำที่สุดมันก็ปลอดภัยที่สุด ส่วนเทคนิคของใครแต่ละคนก็เราไม่ก้าวก่าย เราก็เอาให้ภาพบรรยากาศให้ พี่ๆที่ขอมาน้องๆได้ชมนะครับป้าป๋าก็ชมบรรยากาศ ให้กำลังใจโอ้โหตรงนี้วิวสวยมากครับผม สังเกตว่าพี่ใหญ่จะขึ้นเลนขวานะครับเวลาช่วงไหนชันๆเนาะ เพราะว่ามันอยู่กลางทางอะ ระหว่างสองฝั่งถนนน่ะฝั่งเลนน่ะ การบิดตัวมันก็จะน้อยแล้วก็ความเอียงอะไรมันก็จะน้อยนะครับนี่ขนาดพี่โว440ยังไปเลนขวาเลยนะครับผม ตรงนี้ลงจุดช่องแคบมาจะถึงจุดพักรถดอยรวกนะครับผ่านมา 6.5 กิโลแล้วนะครับผม อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของถนนตากแม่สอดนะมันจะมีประมาณ เขาประมาณ 5-6 ลูกนะครับผม นี่อันนี้จุดพักรถนะครับ เอาให้ดูสักจุดหนึ่งเดี๋ยวถ้า มีคนดูขอมาอีกก็จะถ่ายให้ดูหลายๆช่วงนะครับ นี่อันนี้พี่ใหญ่ก็น่าจะใส่ข้าวโพดมานะครับ คานลงนะครับ นิ่มๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเร็วหรอกนะครับแต่ว่าเร็วๆมันก็ลงได้นะ แต่ว่า มันก็ไปสิ้นเปลือง หลายๆอย่างเดี๋ยวเราทดลงสักเกียร์6เพื่อภาพมันจะได้สวยเสียงมันจะได้ไม่ดังมาก นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้ลงยาวนะครับผม มีป้ายเตือนรถเบรกแตก ใช้ทางหยุดฉุกเฉินนะข้างหน้า ตอนนี้ผ่านมา7 กิโลกว่าแล้วครับผม เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไหลมาตั้งแต่ข้างบนก็จะมาคว่ำแถวๆนี้นะครับ มีทั้งแบบคว่ำเองแล้วก็ มีทั้งแบบตั้งใจให้คว่ำก็มีนะครับสำหรับป้าป๋าที่ประสบการณ์เยอะๆเนาะ คือรู้ว่าเอาไม่อยู่แล้วก็เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงให้ล้มนะผม บางท่านก็ อาจจะตกใจตื่น แล้วก็ ความแบบไม่ได้ตั้งใจไปนะผม ก็อยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นนะใครไม่ว่าใครก็ว่าใครแล้วครับผม ผมก็ไม่สามารถพูดได้เพราะว่าผมยังไม่เคยมีประสบการณ์ถึงขนาดนั้น เพราะว่าผมตาขาวนะผม นี่อันนี้ก็ถึงจุดฉุกเฉินดอยรวกนะครับยังไม่สุดนะครับผม บางท่านก็ตัดสินใจขึ้นตรงนี้ก็ มีเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยขึ้นมาหน่อยแต่บางท่านก็คิดว่าเฮ้ยอีก2โค้งจะหลุดแล้ว ก็ลงมาเลยมาคว่ำแถวนี้ก็มีนะครับผม ผ่านมา8 กิโลกว่าครับผม ตรงนี้ก็เยอะนะครับเนี่ย เรือฉุกเฉินมานี่ตรงนี้ หลายคันนะครับพี่ๆพ่วงนะครับ เทรลเลอร์ ปล่อยเกียร์ 7ลงไปนะครับ พี่ๆรถคอกจอดดูรถนะ แล้วก็โค้งนี้ก็ เยอะมากนะครับผม รถหลายชนิดนะครับ ก็มาอยู่ที่โค้งนี้ก็เยอะนะครับ ยังไม่สุดนะครับสุดต้องไปถึงนู่นสะพานนะผม จริงๆถ้ารถเบรกแตกถ้าลงมาถึงนี่นะนู่นเลยนะครับไปไกลเลยนะครับผม มันลงยาวมาเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็เริ่มจะหมดทางชันแล้วครับตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นสะพานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 9.3 กิโลนะครับผม ประมาณนี้นะครับเฉพาะช่วงดอยรวกเนาะ สืบเนื่องมาจากนู่นเลยนะครับอุทยานตากสินมหาราชนะครับลงยาวมาเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นี่เป็นแค่หนึ่งจุดของ ถนนตากแม่สอดนะครับเผื่อใครที่ยัง ไม่ได้เห็นไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวตรงไหนมีอีกตรงไหนบ้างก็พยายามถ่ายมาให้ชมกันครับใครดูถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ